สวัสดีครับ วันนี้จะมาอัปเดตเรื่องของราคา ปุ๋ยยูเรียนะครับ ว่ามีแนวโน้ม จะเป็นอย่างไร ซึ่งผมก็ขออนุญาตเพจพืชเศรษฐกิจไทยนะครับ ที่ได้นำข้อมูลมา ลง ในช่อง YouTube ก็สวัสดีครับวันนี้ เรื่องแนวโน้มของราคาปุ๋ยเนี่ย โดย ทาง เจ้าของเพจได้มีโอกาสไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่สหกรณ์การเกษตร และเจ้าของร้านปุ๋ย และแจ้งว่าราคาปุ๋ยจะลงจริง แต่ยังมีข้อแม้อยู่ว่า โดยเจ้าหน้าที่สหกรณ์การเกษตรแจ้งกับ ทางของเจ้าของทางเจ้าของเพจว่าตอนนี้ราคาแม่ปุ๋ย ลงมาบ้างแล้ว แต่ที่ราคายังแพงอยู่ ในปัจจุบันเพราะว่าปุ๋ยในสต็อกเก่า ที่ต้นทุนการนำเข้าแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ ยังคงไม่หมดยังคงค้างอยู่ เนื่องจากต้นทุนราคาสูงมากจึงไม่อาจจะลดราคาในขณะนี้ได้ แต่หากยังไม่มีความจำเป็นที่จะใช้ปุ๋ยแนะนำ อย่าเพิ่งซื้อสต็อกเอาไว้ ถึงช่วงเมษายนนี้จะได้เห็นราคาที่ลงได้อย่างจริงๆจังๆ แน่นอนนะครับ อีกทั้งยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ มีโอกาสที่จะราคาน่ะน่าจะต่ำกว่ากระสอบละพัน แน่นอนนะครับ ซึ่งขณะที่เจ้าของร้านปุ๋ยเองก็ได้กล่าวทำนองเดียวกันว่าเมษายน หกห้า จะได้เห็นราคาปุ๋ยแตกต่างจากที่เป็นอยู่ในปัจจุบันอย่างแน่นอน แต่ยังมีอุปสรรคเรื่องของค่าเงินเพราะค่าเงินบาทอ่อนตัว ทำให้นำเข้าแม่ปุ๋ยต้องใช้เงินมากกว่าเดิม อย่างไรก็ตามนะครับเป็นเพียงแค่ทัศนคติและข้อมูลของเจ้าหน้าที่สหกรณ์การเกษตรและก็เจ้าของร้านปุ๋ยเท่านั้นนะครับ ก็ยังไม่ได้ confirm อย่างแน่นอน ซึ่งผมตัวตัวผมเองก็ได้มีโอกาสคุยกับเจ้าของร้านปุ๋ยเหมือนกัน ว่าเรื่องสต็อกเก่ายังค้างอยู่เยอะ วันนั้นก็ได้ไปซื้อสิบห้าเอสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าเสมอ แล้วก็ซื้อยูเรีย ซึ่งเจ้าของก็ไม่กล้าสต็อกไว้ยูเรีย เลยได้ซื้อสูตรเสมอมา แต่ราคาก็ยังแพงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ครับนี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้น ที่ได้นำมา ก็ต้องรอติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับว่าราคาจะเป็นยังไง อีกประมาณสาม สองสามเดือนนะครับ หรือใกล้ๆกลางปี ก็จะอาจจะได้เห็นข่าวดี แต่ตอนนี้ก็ จะใช้ปุ๋ยที่ราคาถูกไปก่อนนะครับ ที่ยังใช้แทนกันได้ก็เป็นพวก สามสิบศูนย์ศูนย์ หรือ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ หรือการฉีดทางใบแทน ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ